สุชาติ รมว.แรงงาน เปิดเวทีการประชุมวิชาการประกันสังคม ประจำปี 2563 ร่วมแลกเปลี่ยนความคิดในหัวข้อ Moving toward a New Normal สปส.ขับเคลื่อนสู่ชีวิตวิถีใหม่ เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 ณ ห้องแกรนด์บอลรูม โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพ นายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ให้เกียรติเป็นประธานการจัดงานประชุมวิชาการประกันสังคม ประจำปี 2563 ครั้งที่ 15 พร้อมมอบโล่เกียรติคุณการให้บริการยอดเยี่ยมโครงการสำรวจความพึงพอใจผู้รับบริการที่มีต่อสำนักงานประกันสังคม
วันนี้ก็มีข้าราชการระดับสูงของกระทรวงแรงงานของแต่หลักๆคือของสำนักงานประกันสังคม แล้วก็มีผู้ประกันตนบ้างที่เข้ามานั่งฟังนะฮะเราเองก็ในสิ่งที่เราได้ให้ข้อคิด ให้ความเห็นเขาต่างๆ ให้เขารู้ว่าแนวทางของประกันสังคมนั้น ทำทุกอย่างเพื่อผู้ประกันตนนะครับ ตามแนวทางที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านกำกับดูแลกระทรวงแรงงาน ท่านได้กำชับมาตลอดในเรื่องของสำนักงานประกันสังคมว่าจะต้องดูแลพี่น้องประกันตนให้เหมือนกับครอบครัวเราเองนะครับ
ซึ่งการจัดประชุมวิชาการประกันสังคม ภายใต้หัวข้อเรื่อง Moving toward a New Normal สปส.ขับเคลื่อนสู่ชีวิตวิถีใหม่ จึงเป็นเวทีในการให้ความรู้ สร้างความเข้าใจ และเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกันตน นายจ้าง และผู้บริหารกระทรวงแรงงาน สำนักงานประกันสังคม รวมไปถึงการแสดงความคิดเห็นของนักวิชาการทั้งในและต่างประเทศ ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่สำคัญคือ ผู้ใช้แรงงาน นายจ้าง และภาครัฐ ตลอดจนการอภิปรายเรื่อง ชวนกันคิดเรื่องประกันสังคม เพื่อนำไปใช้ในการก้าวสู่ชีวิตวิถีใหม่ได้อย่างมั่นคง ทั้งนี้การขับเคลื่อนของสำนักงานประกันสังคม มีแนวทางในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ประกันตน รวมทั้งได้นำความรู้ประสบการณ์ไปใช้ในการทำงานร่วมกัน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป